ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีนกตัวจิ๋วที่ชื่อว่าแฮมมิงเบิร์ด มันมีขนสวยงามและสีสันสดใส เป็นที่รักของสัตว์อื่น ๆ ในป่า ทุกเช้าแฮมมิงเบิร์ดจะเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยการบินไปเก็บน้ำหวานจากดอกไม้ท่ามกลางแสงแดดอ่อน ๆ มันเก็บน้ำหวานนับร้อยนับพันดอกในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนก็ไม่มีวันหยุดพัก แฮมมิงเบิร์ดมักจะยิ้มแย้มแจ่มใส และสนุกสนานกับการทำงานของมัน ทำไมเจ้าไม่หยุดพักบ้าง เพื่อนๆ ของมันสงสัยและถามถึงความตั้งใจของแฮมมิงเบิร์ด ถ้าฉันหยุดทุกอย่างจะหยุดตาม ฉันอยากให้ทุกคนได้เห็นความสวยงามของดอกไม้ แฮมมิงเบิร์ดตอบด้วยรอยยิ้ม ฉันมีความสุขมากที่ได้ทำสิ่งนี้ มันทำให้ฉันได้เห็นดอกไม้บานสะพรั่ง แฮมมิงเบิร์ดสอนให้เพื่อนๆ รู้ว่า ความสุขไม่ได้มาจากการพักเหนื่อย แต่มาจากความพยายามที่มีไปในทุกวัน การเห็นดอกไม้แบ่งบานเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันเป็นการสื่อว่างานที่ทำไม่ได้ให้เพียงแค่ผลลัพธ์ แต่ยังทำให้เราได้เติบโตและเรียนรู้เช่นกัน เมื่อผ่านไปแฮมมิงเบิร์ดทำให้เพื่อนๆ ในป่า ได้เข้าใจความสำคัญของการขยันขันแข็ง และการทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายด้วยน้ำหวานที่เก็บได้จากดอกไม้ที่แฮมมิงเบิร์ดทำก็ทำให้ดอกไม้เบ่งบานงดงามยิ่งขึ้น ทุกคนในป่าจึงได้เห็นคุณค่าของความพยายามที่แฮมมิงเบิร์ดทำให้ ทุกคนต่างยินดีและขอบคุณนกตัวน้อย ที่นำความงามมาสู่ชีวิตของพวกเขา นับแต่นั้นมาแฮมมิงเบิร์ดก็ได้สอนให้ทุกคนเห็นคุณค่าของความสุขที่แท้จริง ซึ่งมาจากการทำงานหนัก การทำสิ่งดีๆ เพื่อให้คนอื่นได้มีความสุขด้วยเช่นกัน